สวัสดีค่ะ อ้อมอุไรวรรณ์ พัฒนศิลป์นะคะ Missus Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด Missus Top Asia ค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรที่นี่เหรอคะ วันนี้เนี่ยคะ ตอนนี้อ้อมอยู่ที่ชายหาดที่พัทยานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้นะคะ อ้อมมีงานที่พัทยาค่ะ มาเป็นกรรมการตัดสิน อ่า นางงามอะนะคะ แล้วก็พอดีว่าคิวงานก็ไม่ได้ยุ่งมาก อ้อมเองก็เลยเอาครอบครัวมาเที่ยวด้วย ก็คือตอนนี้ก็เลยลูกเล่นน้ำอยู่ที่ ที่ ที่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็มีเวลาว่างค่ะ ก็เลยอยากที่จะมาแนะนำเคล็ดลับความสวยความงามพิเศษให้ทุกๆคนได้รู้กันค่ะว่า บางทีเห็นอ้อมไปเที่ยวทะเลเยอะบ่อยๆ เรามีวิธีการดูแลรักษาผิวหน้าผิวตัวยังไงนะคะ วันนี้นี่เลยค่ะ อ้อมมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะมาแนะนำนี่คือ ลูมิสปา นะคะของ นู สกิน ค่ะ ก็คือใช้ทำอะไรนะคะ นี่คือเจลล้างหน้านะคะ ก็คือเราใช้สองตัวนี้ด้วยกันค่ะ ก็คือแทนที่เราจะล้างหน้าปกติทั่วไปด้วยโฟม หรือว่าเจลล้างหน้าทั่วไปนะคะ เราก็ใช้เจลล้างหน้ากับเครื่องนี้ค่ะ ก็คือเราทำให้หน้าเปียกนะคะ แล้วก็ใช้เจลตัวนี้ลงไป แล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วก็คลึงๆให้ทั่วใบหน้าสำหรับทำความสะอาดผิวหน้า เพราะว่า อ่า ตรงนี้นะคะจะมีความนุ่มมาก แม้กระทั่งเราเอาไปตีไข่แดงเนี่ย ไข่แดงก็จะไม่แตกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าผิวหน้าเราจะเสียจากการที่จะโดนสัมผัสกับเครื่องนี้นะคะ เพราะว่ามีความละเอียดอ่อนมากค่ะ ดีไซน์มาเฉพาะสำหรับผิวหน้าที่ ที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ delicate สำหรับทุกคนเลยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ทำประมาณ สอง นาทีนะคะ อ่า ตามเวลาปกติที่เราล้างหน้าเช้าเย็นค่ะ นอกจากที่จะเครื่องนี้เนี่ย นอกจากเราจะปกติเวลาเราใช้ อ่า โฟมล้างหน้าทั่วไปก็จะใช้สำหรับเพื่อทำความสะอาดผิวหน้าเราอย่างเดียวใช่ไหมคะ ขจัดสิ่งสกปรก แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยช่วยกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูผิวหน้าของเราด้วย ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเกิดคอลลาเจน ทำให้ไม่มีการหย่อนคล้อยหย่อนตึง ก็คือ เอ่อ ทำให้เกิดตึงอะนะคะ ก็คือช่วยเพิ่มคอลลาเจนใน ในผิวหน้าของเราด้วยเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราก็อายุขนาดนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีเคล็ดลับหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเป็นตัวช่วยสำหรับที่จะให้เราดูแลความสวยความงามเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะอ้อมเนี่ยจะลูกเนี่ยจะชอบไปทะเลใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูแลทั้งผิวหน้าทั้งผิวตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ อ้อมก็จะมีตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้ตัวเราดูดีแล้วก็ไม่แก่เกินวัยเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อ้อมอยากจะแนะนำนะคะ ลูมิสปา จาก นู สกิน ค่ะ